ใส่เกลือถ้วยหนึ่งโอ้ยเนาะ กินได้มาแจกกินไม่ได้แจกว่าซั่นกินได้มาแจกกินบ่ได้มาแจกไม่ได้ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ ฮะ เรามีประชากรเราเยอะเรา <laughs> กินได้ก็แจกไม่กินกินไม่ได้ก็ไม่แจก ใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะเอาที่สบายใจของเรานะเราชอบผักไหนเราก็ใส่นะคะ นะแซมมี่นะเอาที่สบายใจแซมมี่นะ ว่าแซมมี่จะใส่อะไรก็เอาที่เราแบบ สบายใจนะ ว้า คลุกไปคลุกมาก็สวยนะ ถ้าเราอยากรู้รสเราก็ต้องแตะดูนะแซมมี่นะ เต็มกะละมังแล้วแซมมี่เอ้ย แซมมี่ แซมมี่เต็มกะละมังแล้ว กะละมังเล็กไปไหม <laughs> แซมมี่กะละมังพี่เล็กไปไหมน้ำจิ้มต้องพิเศษครับ ผมใส่ถั่วเยอะๆอร่อยมากครับใช่ใช่ ถ้าใส่ถั่วเยอะอร่อยนะแซมมี่ต้องใส่ถั่วป่นด้วย น้ำจิ้มไก่ต้องมีถั่วป่นนะคะ ใช่ตามที่แซมมี่บอกเลย เขาใส่ถั่วป่น เวลากล้วยทอดเขาก็มีน้ำจิ้มหวานๆใส่ถั่วป่นด้วยนะแซมมี่ นี่เห็นไหมไส้เราสวยงามตลาดแตก เนี่ยแซมมี่น่ากินปะล่ะ น่ะ เนี่ยเห็นไหม คนไปคนมาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะ แต่น้ำจิ้มไก่นี้เราต้องนี่เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์พูนสุขนะคะ แซมมี่ดูน่ากินไหม <laughs> นี่ เต็มกะละมัง น่ากินไหม ปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะทอดน้ำจิ้มต้องเด็ด น้ำลายแตกครับ <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วนี่ เห็นป่ะเสร็จแล้วโอเค เสร็จแล้วนะจ๊ะตัวเอง คนเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วเหลือเรามาห่อทอด เราก็ต้องมาห่อทอดเองนะแซมมี่นะห่อทอดนะ อยากรู้ก็แตะดูนะชิมดูนะแซมมี่ว่ามันเค็มหรือไม่เค็ม เราไม่ต้องเค็มมากเพราะเราต้องไป ทำน้ำจิ้มไก่อีก เศษสมบูรณ์พูนสุขนะคะ อันนี้คือไส้ปอเปี๊ยะนะคะ เหลือแค่ม้วนใช่ พี่ก็เหลือแค่ม้วนนี่แหละ นั่งม้วนก่อนนะ นั่งม้วนก่อนนะจ๊ะ เอาจานก่อนนิดนึงต้องเอาจานก่อน เอ้ยยะ เนี่ย เห็นเปล่า โอ้ละน้อนวลนางเอ๋ย พี่มาเว้าฮักเจ้าสาวนวลละออ ห่อเป็นไหมแซมมี่ ห่อเป็นไหม เอาช้อนสั้น ใครอยากกินไหมคะอยากกินไหม คือสิ <laughs> เดี๋ยวจะไปกินน้ำเด้อสาวโสวสันจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่แดง มาเด้อยายแดงเจ้า